สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกับตาต้านะคะที่ช่อง tatar buapradith นั่นเองนะคะวันนี้นะคะต้าก็จะมาแต่งหน้าแบบรวดเร็วให้ทุกคนดูนะคะภายในไม่เกินห้านาทีจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
แรกเริ่มเลยนะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตมัดผมก่อนเลยนะคะ มัดผมก่อนเพราะว่าการมัดผมเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ กับการแต่งหน้าแต่งตาเนาะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ จริงๆตัวแรกเนี่ยที่ต้าจะลงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่ค่ะ Pro Acne นะคะของ Eucerin จ้า ตัวนี้นะคะใช้มานานแล้วจริงๆต้าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสิวเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยแพ้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้าจะเป็นคนที่แบบช่วงประจำเดือนมาอย่างเงี้ยค่ะ ต้าจะค่อนข้างที่มีสิวขึ้นมาแล้วต้าเป็นคนที่ขัดใจเรื่องสิวมากทุกคน คือเป็นคนชอบกดสิวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออหาสกินแคร์ที่ ช่วยเรื่องสิวไปเลยดีกว่านะคะ จะง่ายกว่า แล้วก็บวกกับวันนี้ด้วยนะทุกคนเห็นไหมมีสิวขึ้นนะคะ เพราะประจำเดือนใกล้มาแล้วนะจ๊ะ ก็จะเจอสิวเยอะแยะมากมายนะคะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ต้าใช้ Day Matte Whitening ค่ะ เอส พี เอฟ สามสิบ จาก Eucerin เช่นกันนะคะ จริงๆ ต้าจะใช้ของ Eucerin แทบทุกอย่างเลยนะ ทั้งโทนเนอร์นะคะ เจลแต้มสิว แล้วก็ครีมกลางวันกลางคืนต่างๆ เอ้า หล่น <laughs> ครีมกลางวันกลางคืนต่างๆนะคะ ต้าก็จะใช้ของ Eucerin จ้า ลงแล้วเรียบร้อยนะคะ ครีมสองตัวจาก Eucerin เนาะ อืม อ่ะ มาต่อกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่ต้าจะใช้นะคะ ต้าก็เริ่มแต่งหน้าเลยนะคะ ต้าเป็นคนที่แต่งหน้าง่ายมากๆนะคะ ต้าจะใช้เป็นนี่ค่ะ Fit Me ค่ะ Fit Me นะคะ เบอร์สองสามห้านะคะ เป็น Pure Beige นะคะ ตัวนี้ต้าก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็ค่อนข้างปกปิดดีนะ ต้าใช้แทนคอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะ ก็คือจะ ใต้ตานะ จัดไป จริงๆต้าเป็นคนมีปัญหาเรื่องใต้ตามากๆนะคะ เป็นภูมิแพ้ด้วยบวกกับนอนดึกด้วยนะคะ ก็จะเจอปัญหานี้ อ่า เป็นปัญหาที่แก้ได้ยากจริงเนาะ อ่ะ แตะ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  ต้าจะแตะไปนะคะ อาจจะยังเกลี่ยแบบไม่หมด เดี๋ยวต้าใช้เป็น อ่า ตัว พัฟนะคะ ในการช่วยเขาเกลี่ยให้มันเนียนขึ้นเนาะ ทาเหมือน eye cream นะคะต้า จริงๆต้าเป็นคนแต่งหน้าก็ไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่รู้สึกว่าเอาแค่ปกปิดก็พอเนาะ เอาแค่แตกต่าง กับหน้าสดก็แล้วกัน อ่ะ โปะไป อ่า มันจะค่อนข้างบางลงเห็นไหมคะ อ่า แล้วต้าก็จะตามด้วยตัวนี้เลยจ้า ตัวนี้คือโคคาโคล่านะคะ ต้าได้มาจาก Face Shop นะคะ ตอนนั้นที่เนี่ยมันมีโปรลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน อันนี้เหลือร้อยกว่าบาทอะทุกคน ประมาณ ยี่สิบ กว่าริงเองอะค่ะ ต้ารีบคว้าอย่างไม่คิดเลยนะคะ เพราะตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ทุกคน ตัวนี้ค่อนข้างดีค่ะ เป็น Oil Control ด้วย เป็น cushion นะคะ เป็นเนื้อ cushion แบบนี้เลยนะคะ ใช้แบบ real ๆนะคะ พัฟก็ใช้จริงๆนะคะของเขา อ่า ทีนี้ก็เริ่มเลยค่ะ โปะปกปิดไป ถ้าสังเกตจากคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าแบบ เอ้ยทำไมคิ้วต้าค่อนข้างรกจัง จริงๆแล้วคือต้าไม่ได้กะว่าจะกันคิ้วก่อนนะคะ รู้สึกว่าที่กันไปรอบที่แล้วอะเรายังแบบรู้สึกไม่ค่อยพอใจอะค่ะ รู้สึกว่าแบบคิ้วเราเล็กเกินไป ตอนนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ต้ากำลังไว้คิ้วนะคะ ให้มันหนาขึ้นแล้วก็ค่อยกันหรือว่าแว็กซ์อีกทีหนึ่งเลยนะคะ อืม เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมใต้ตาต้าค่อนข้างเป็นปัญหาใหญ่นะคะ แต่ต้ารู้สึกว่าต้าไม่ค่อยอยากลงอะไรหนักๆกับทุกคน รู้สึกเป็นคนที่ขี้เกียจอะเวลาที่แบบกลับบ้านมาแล้วต้องมาล้างเครื่องสำอางนะคะ มันจะต้องใช้เวลาเยอะมากๆ ต้าก็จะใช้วิธีแบบโปะให้พอแบบเออมันดีกว่าตอนหน้าสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ขั้นตอนของการลงแป้งก็จะมีเท่านี้เลยจ้าอ่ะ แล้วมาต่อไปนะคะ ต้าใช้ตัวนี้นะคะ เป็น โฟร์ ทู ยู ค่ะ น่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะใน Eve and Boy หรือว่าตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ ที่อาจจะมี โฟร์ ทู ยู ขายอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Red Tomato นะคะ สีมะเขือเทศนั่นเองนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้จะเป็นครีมบัชนะคะ เนื้อครีมจะแบบแบบนี้เลย จะแตกนิดนึงนะ เพราะว่านั้นต้าทำหล่นนะคะ แต่ว่าของเขาค่อนข้างใช้ดีนะอาจจะเกลี่ยยากนิดนึงนะสำหรับต้า แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ สีเขาน่ารักมากนะคะ บางคนอาจจะแบบใช้แปรงช่วยนะคะ แต่ต้าก็ใช้นิ้วไปเลยง่ายๆนะคะ อ่า เนี่ยสีเขาจะแบบน่ารักน่ารักคิ้วๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ปัดไป เออ อยากได้แดงเท่าไหร่ปัดไปจ้า ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ จริงๆไอ้คำนี้มันใช้ได้จริงๆนะคนปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เพราะว่าระหว่างวันบางทีแบบสีมันก็ drop ลงเนาะ อ่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ต้าจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นมินิของ Mistine Cupcake นะคะ เป็น Super White and Lightening Powder ค่ะ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ ตัวนี้ก็ราคาถูก ต้าได้มาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ประเทศไทยแล้วเนี่ยแหละค่ะ เรารู้สึกว่าแบบตัวนี้ค่อนข้างที่แบบพกพาง่ายด้วยนะคะ เติมระหว่างวันได้นะคะ ช่วยเรื่องความมันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆต้าเป็นคนไม่ค่อยเติมระหว่างวันนะ ไม่พกอะไรไปเลยค่ะ ก็หน้าเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับมาก็อาจจะมี drop บ้าง แต่ก็ดีกว่าที่แบบเติมระหว่างวันแล้วเราขี้เกียจเนี่ยทุกคน เนี่ยตัวนี้จะแบบช่วยให้หน้า bright ขึ้นนะคะ จริงๆแล้ว เห็นปะมันจะ bright กับตอนแรกเลยอะอืม โปะเข้าไปนะคะอืมเนี่ยต้าก็จะแต่งเงี้ยนะคะ ทุกคนมันง่ายมากๆนะคะ อ่ะ มา เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะทุกคน คือตอนเนี้ยต้าก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการลงลิปสติกแล้วนะคะ อ่ะ ต้าใช้ง่ายมากอ่ะ คือแบบต้าใช้ตัวนี้ค่ะ เภสัชกรลิปแคร์ค่ะ ทุกคนเคยอาจจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะ อันเล็กๆอย่างนี้น่าจะสิบสองบาทหรือยี่สิบสองบาทต้าไม่แน่ใจนะคะ ต้าจะใช้ตัวนี้เป็น base ลงก่อนที่จะทาลิปสติกนะคะ ตัวนี้ต้าก็ทาไปเลยแบบบางๆนะคะ เพราะต้ารู้สึกว่าต้าไม่ค่อยชอบเวลาที่อ่า ปากเขาแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องหมามาให้กำลังใจตลอดค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรเขาจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยนารี นารีนะคะ แบรนด์แบรนด์ไทยของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Unique นะคะ แปดศูนย์แปด ค่ะ Velvet Matte Creamy Lips Color นะคะ ตัวนี้ก็ราคาดีเหมือนกัน ได้มาจาก Eve and Boy นะคะ สีเขาน่ารักมากทุกคน ทุกคนดูดิ เห็นปะ แดงเถือกๆนี้เลยนะ อุ๊ย เลอะด้วย เอาปาดจากตรงนี้เลยละกัน เรียวๆไปเลยจ้ะ นี่นะคะ อืม นะสีเขาจะธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะคะ โอ้โห เละเทะไปหมด ต้าจะเน้นปากนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยว อืม เอาไปเติมแก้มได้ด้วยนะคะ <laughs> เอ้ย มีใครทำแบบต้าบ้าง ต้าทำแบบนี้ประจำนะคะ รู้สึกว่าแบบ เออ มันก็เข้ากับแก้มเรานี่ สีปากกับสีแก้มเหมือนกันเนาะ เกลี่ยง่ายค่ะ อ่า อุ๊ย แก้มแดงมากอะทุกคน แดงไป แดงไปปะ เอ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วยนะคะ Mistine Cupcake อีกรอบนะคะ เพื่อให้แบบสีมัน drop ลงมานิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามันแดงไปนิดนึงนะ อ่า ตัวนี้ดีมากนะคน อ่า ไอตัว Mistine เนี่ย คือต้ารู้สึกว่าแบบมันใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะคะ โอเค วันนี้ต้าจะไม่เขียนคิ้วนะคะ เพราะอย่างที่ต้าบอกนะคะ คิ้วต้ายังไม่ได้กันเลยเนาะ แล้วก็ อ่า ยังมีตรงเนี้ยค่ะ ที่ต้าอุตส่าห์ไว้ขึ้นมานะ เพื่อจะแบบครั้งต่อไปที่ แว็กซ์คิ้วหรือว่ากันคิ้วนะคะ จะให้คิ้วต้าหนาขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวัยกำลังเจริญเติบโตนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับนี่ค่ะ Easy Look ของต้าง่ายๆแบบนี้นะคะ เวลาต้าไม่ว่าจะไปข้างนอกไปมหาลัยกินข้าวดูหนังกับเพื่อนนะคะ ต้าก็จะใช้ลุคนี้หมดเลยนะคะ ยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้าพร้อมกับน้องหมาของต้านั่นเอง ต้องการกำลังใจที่สุดนะคะ ยังไงวันนี้ต้าขอลาไปก่อนนะคะ และอย่าลืมติดตามช่อง tatar buapradith นะ ว่าครั้งหน้าเนี่ยต้าจะมาอัพคลิปอะไรทุกคนได้ติดตามชมกันนะคะ หรือว่าใครอยากให้ต้ารีวิวคาเฟ่นะคะ ที่ปีนังก็ คอมเมนต์แล้วก็บอกต้ามาได้เลยค่ะ ยังไงต้าจะหาโอกาสเพื่อไปรีวิวให้ทุกคนนะคะ ยังไงวันนี้ต้าไปก่อนนะ บ๊ายบาย